ให้รถยนต์ เป็นที่ ข้องใจนะครับในหลายคนมากว่า ตัวเส้นลายมือนะครับมันบ่งบอกได้มากขนาดนี้เลยเหรอบ่งบอกได้มากครับแล้วมากกว่าที่ทุกคน จะคิดได้ครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อหนึ่งนะครับซึ่ง คนหนึ่งคิดว่าหลายคนก็คงไม่เคยทราบมาก่อนว่าบุตรมันจะให้รถยนต์ได้ยังไงนะครับแต่ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ตรงนะครับ เช่นก่อนจะคลอดนะครับหรือตอนตั้งท้องอยู่ดีๆก็ได้รถยนต์นะครับบางคนนะครับอยากได้รถยนต์สักคันหนึ่งครับไว้ค้าขายทำยังไงก็ไม่ได้ครับ แต่เมื่อตั้งท้องแล้ว รถนั้นๆนะครับก็เข้ามาสู่ชีวิตนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าจริงๆมันเป็นพลังงานนะครับถ้าเขียนไว้ในตัวลายมือหรือตัวเส้นนั้นเรื่องราวต่างๆนะครับ จะบันดาลนะครับให้เกิดเป็นไปตามนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่คนไม่ทราบครับคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญบางคนก็ยึดติดว่าต้องมีเหตุผลเท่านั้นนะครับแต่ความเป็นจริง เรื่องทั้งเหตุผลและไม่มีเหตุผลนะครับที่เกิดในมนุษย์นะครับทั้งที่อยู่ในประเทศเราหรือว่าอยู่ต่างประเทศไปมีหลายอย่างที่ไม่มีเหตุผลแล้วเราไม่สามารถเชื่อมโยงได้นะครับแต่ลายมือสามารถเชื่อมโยงได้ นะครับอย่างน่าประหลาดนะครับเดี๋ยววันนี้ คนหนึ่งจะเขียนให้ดูว่าไอ้บุตรให้รถยนต์ หน้าตาเขาจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะเขียนให้ดูครับ ครับเริ่มต้นที่เส้นชีวิตก่อนนะครับเส้นสมองนะครับ แล้วก็เส้นหัวใจ มาดูไฮไลท์นะครับว่า ไอ้เส้นบุตรให้รถยนต์หน้าตาเขาจะเป็นแบบไหนกันแน่นะครับ หลายคนคงไม่เคยทราบมาก่อนฮะ ว่าเส้นรถยนต์มันจะขึ้นมือได้ยังไงหรือว่าเส้นอื่นอีกนะครับที่หลายคนยังไม่ทราบสามารถขึ้นใน ตัวมือนะครับตัวลายมือได้นะครับจากประสบการณ์โค้ชหนึ่งนะครับที่ได้อ่านนะครับโปรแกรมชีวิตผ่านลายมือนะครับหลายคนก็ตกใจครับว่า สถานที่บางอย่างนะครับที่เราไปเกี่ยวข้องนะครับแล้วมาหาโค้ชหนึ่งทำไมอ่านแล้วเจอเป็นสถานที่ที่เขาได้ประสบมาเมื่อไม่นานนี้เขาก็ยังงงว่าลายมือบอกได้ขนาดนี้เลยหรือนะครับ คนหนึ่งก็เก็บสถิติมาจนถึงปัจจุบันนะฮะแล้วยังเก็บได้ต่อเนื่องนะครับปรากฏว่า สถานที่ที่เราจะไปเกี่ยวข้องบางอย่าง ที่จะรับพลังงานนะครับ หรือส่งพลังงานให้เราทั้งดีและไม่ดีก็ได้นะครับ สามารถขึ้นในลายมือได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น นิมิตหมายที่ดีครับว่าถ้าเราสามารถเห็น ทั้งรูปแบบนะครับทั้งสถานที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายถ้าเราเห็นเขาก่อนก็จะเป็นมิติใหม่นะครับที่เราจะทันกันเพื่อจะนำไปสู่การแก้ไขที่ดียิ่งขึ้นในอนาคตนะครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยก่อนดีกว่านะครับว่าเส้นรถยนต์เป็นเส้นแบบไหนนะครับ เส้นรถยนต์ก็จะขึ้น ตรงเส้นหัวใจเหมือนกันนะครับ ก็จะเกิดอยู่ อยู่ใกล้ๆแหล่งกำเนิดของบุตรเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะหน้าตาก็จะเป็น slope หน่อยโค้งๆ เห็นไหมฮะจุดสังเกตคือจะมีโค้งๆเหมือนตัว M นะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ M ที่หยักเข้าไปแล้วแหลมนะฮะนี่จะมนๆอันนี้คือเส้นรถยนต์ เป็นความน่าอัศจรรย์นะครับว่าไอ้ตัววัตถุนะครับหรือยานพาหนะ มันก็ขึ้นในลายมือได้นะครับ แต่ว่าบางทีมันไม่ได้ขึ้นแบบว่า top view นะครับมันขึ้นเป็น side นะฮะด้านข้าง ถ้ามองด้านข้างนะฮะก็จะเห็นว่ามันก็คล้ายๆรถยนต์นะฮะถ้าเรามองด้านข้างนะครับ คราวนี้คนหนึ่งก็ศึกษาต่อนะครับว่าอนาคตนะครับ ถ้าเราไปเชื่อมว่ารถยนต์ด้านข้างแบบนี้คือยี่ห้อนี้อนาคตก็จะสามารถบอกว่า รถยนต์ที่ได้จะยี่ห้ออะไร อาจจะได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็ต้องขอเวลา เก็บสถิตินะครับเพราะพวกนี้ต้องใช้สถิตินะครับเก็บนะครับว่าอ่านคนนี้แล้วผลออกมาใช่หรือเปล่านะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆจนคิดว่ามีความซ้ำนะครับจึงจะเป็นสถิติ ที่ไปใช้ต่อกับอีกคนได้นะครับแล้วเขาก็จะใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ มาดูว่า บุตรให้รถยนต์นะครับแน่นอนครับเส้นบุตรต้องขึ้นที่เส้นรถยนต์ นะครับเห็นไหมฮะ ข้างบนนะครับคือบุตรหญิง ถ้าบุตรนะครับให้รถยนต์แล้วขึ้นที่บุตรหญิงคือข้างบนนะครับ แสดงว่าเจ้าของมือนะครับ ก่อนท้องนะฮะหรือตั้งท้องนะครับ หรือคลอดบุตรในเวลาไม่นานนะครับ ก็จะได้รถยนต์นะครับ ถ้าเส้นรถยนต์ค่อนข้างชัด นะครับเข้ม มองเห็นชัดเจนอาจจะได้มากกว่าหนึ่งคันนะครับ เพราะฉะนั้นความชัด ความยาวความสั้นของเส้นก็มีผลนะครับต่อจำนวนได้ด้วยนะครับนี่คือประสบการณ์ที่เก็บสถิติมา แต่ถ้าเส้นมองแล้วปกติ นะครับไม่ชัดมาก การได้รถยนต์ก็อาจจะได้หนึ่งคันนะครับ รถยนต์นี้จากประสบการณ์นะครับได้ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ รถเก๋งอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับคือบางคนก็เป็นมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับสำหรับบางคนมอเตอร์ไซค์นะครับก็มีคุณค่าสำหรับเขาแล้วนะครับ แต่ถ้ากลับกัน คลอดเป็นบุตรชายและได้รถยนต์ เขาก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะครับก็จะมีหยักๆเหมือนกัน แล้วก็มีเส้น ชี้ออกมา จากเส้นหยักหรือเส้นรถยนต์ อันนี้ก็คือว่าตอนได้บุตรชาย หรือตอนตั้งท้องบุตรชายก็ได้รถยนต์นะครับข้างล่างคือบุตรชาย ลองดูนะครับว่า จากประสบการณ์นะครับถ้าใครเคย เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ลองดูมือตัวเองนะครับ ว่ามีเส้นแบบนี้หรือไม่นะครับ บางคนอย่างนี้ครับ เวลาบุตรนะครับเกิดที่เส้นรถยนต์ บุตรคนนี้ก็รักรถยนต์ด้วยนะครับ จากประสบการณ์ที่โค้ชหนึ่งเห็นนะครับมีเขาทำอาชีพเป็นพ่อค้าเล่นะครับ เขาก็อยากจะได้รถนะครับหลังจากท้องแล้วก็จึงได้รถ แล้วก็นำรถนั้นมาเล่ขายนะครับ เล่ขายของนะครับ แล้วก็เอาบุตร เลี้ยงโตมาในรถเลยนะครับอันนี้ก็ ให้ความหมายว่าบุตรรักรถยนต์นะครับ คือบุตรโตในรถด้วยก็ได้นะครับ เลี้ยงเลี้ยงบุตรขายของไปด้วยนะครับจนบุตร หลายขวบเลยนะครับอันนี้ก็ มีฤทธิ์หรือมีความหมายอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับเส้นรถยนต์ถึงแม้จะขึ้นอันเดียวแต่ไม่ได้หมายความว่าจะได้คันเดียวนะครับ คือบางคนถ้าเส้นคมชัดมากออกทีอาจจะ สามสี่ คันนะครับหรือเป็นสิบคันเป็นร้อยคันก็ได้นะครับต่อการได้บุตรคนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเส้นค่อนข้างจางก็อาจจะคันเดียวนะครับแล้วก็คอยสังเกตว่า ตอนคลอดบุตรคนไหนแล้วมีเส้นประมาณนี้นะครับข้างบนคือบุตรหญิง ก็จะมีฤทธิ์นะครับหรือมีอานุภาพในการได้รถ ตอนที่คลอดบุตรหญิง นะครับถ้าใครเส้นรถยนต์เกาะที่เส้นข้างล่างหรือบุตรชาย ก่อนที่จะคลอดหรือตั้งท้อง พลังอำนาจนะครับของบุตรชายก็จะดึงให้เจ้าของมือนั้นได้รถยนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นความอัศจรรย์นะครับที่หลายคนยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวถ้าใครตามต่อไปนะครับคนหนึ่งก็จะมาเผยนะฮะหลังวิชา ให้นะครับเห็นว่า มีเรื่องราวต่างๆอีกครับที่มนุษย์นั้นยังไม่ทราบนะครับถูกเปิดเผยนะครับโดยหลักวิชานี้โดยโค้ชหนึ่งครับผมตัวเส้นลายมือหรือโปรแกรมชีวิตนะครับแล้วก็ บางช่วงนะครับก็ สามารถนะครับอ่านเจอยี่ห้อรถนะครับที่ขึ้น ในตัวลายมือได้ด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมียี่ห้อขึ้นนะครับคือแล้วแต่ว่าเขาเขียนไว้ในตัวเส้นนะครับแล้วก็ต้องเด่นชัดนะครับคนหนึ่งจึงจะอ่านได้ว่าเป็นยี่ห้อไหนนะครับ แต่ก็เคยพบมาแล้วนะครับจากประสบการณ์จริงนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนว่า ยี่ห้อรถจะขึ้นมือนะครับส่วนเรื่องสีอะไรไม่ได้ขึ้นในลายมือนะครับสีนั้นก็ต้องใช้หลักวิชาเรื่อง พลังงานธาตุนะครับ อีกหลักวิชาหนึ่งคือยังไม่พบว่าออกรถยี่ห้อเนี่ยอาจจะได้ฮะเพราะมันเป็นรูปทรง แล้วก็บางทีก็ขึ้นยี่ห้อเลยโดยตรงก็ได้แต่อย่าลืมนะครับยี่ห้อจริงๆในโลกนะครับของรถยนต์มันมีเยอะนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อที่โค้ชหนึ่งไม่คุ้นเคยก็อ่านไม่ออกเช่นกันนะครับก็ต้องใช้เวลาเก็บสถิติครับอันนี้เป็นเรื่องยิบย่อยครับ ก็จะพยายามนะครับถ้ามีเวลาก็จะเก็บดูนะครับแต่ว่ามันมีหัวข้ออื่นๆสำคัญที่ต้องเก็บมากกว่านะครับแต่อันเนี้ยเดี๋ยวโค้ชหนึ่งมีเวลาก็จะพยายามเก็บ ไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันต้องใช้เวลานานมากครับเป็นสิบปีนะฮะถ้าจะลงละเอียดแบบขนาดนั้นนะครับแต่คิดว่าถ้าเราไปตามเรื่องสีรถยี่ห้อรถโดยให้น้ำหนักในการศึกษาเรื่องนี้มากเกินไปก็คิดว่ามันเป็นเรื่องดีเทลนะครับมันยังมีเรื่องอื่นที่จะต้องให้น้ำหนักและสำคัญต่อชีวิตมนุษย์มากกว่าเรื่องการไปศึกษาถึงว่ายี่ห้อสีอะไรอย่างนี้นะครับแต่มันอาจจะเป็นไปได้ว่าอนาคตอาจจะพบนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ยี่ห้อรถนี้ถ้ามันไปเชื่อมโยงกับเส้นอื่นแล้วเป็นเส้นดี และเจ้าของมือได้ครอบครองมันก็จะเอามาใช้ประโยชน์ได้ แต่ถ้ายี่ห้อนี้จะนำไปสู่เรื่องหายนะหรือความเป็นความตาย เราก็สามารถไม่ออกยี่ห้อนี้ก็ได้เดี๋ยวต้องขอนะครับเก็บสถิตินะครับ ไม่รู้ว่าชั่วชีวิตของคนหนึ่งจะสามารถทำได้แบบนี้หรือไม่นะครับแต่ก็หวังว่านะครับว่ารู้ดีกว่าไม่รู้โดยเฉพาะการรู้จากโปรแกรมที่แท้จริงของตัวเองที่กำหนดที่กำหนดทั้งความดีและความร้ายนะครับ ซึ่งจะนำมาซึ่งการแก้ไขได้ในอนาคตเพียงแต่ว่าต้องรู้ก่อนว่าเรานั้น มีโปรแกรมชีวิตแบบไหนครับ